แกงจืดลูกฟักแฟงหมูสับ ปรุงแบบเครื่องหมูสับใส่วุ้นเส้นในหมูสับนะคะปรุงเครื่อง นี่ แกงจืดอาหารฝรั่งเย็นนี้หม้อใหญ่ๆเคี่ยวแบบเข้มข้นนัวๆมีรากผักชีตำใส่หมูนิดนึง ใส่ด้วยต้นขึ้นช่าย เติมความหอมนะคะ ถึงพริกไทย พร้อมตักเสิร์ฟจ้าเบอร์นี้ อืม เพิ่มพริกไทยอีกนิด เพื่อความร้อนหอมกระเทียมเจียวใหม่ๆฝรั่งน้อยอิ่มแล้วไข่เจียวราดข้าว อันนี้ของป๊าป๊านะคะ อืม ง่ายๆค่ะทุกคนอาหาร ดูแลฝรั่ง มาค่ะพี่น้องค่ะพร้อมเสิร์ฟ อืม หมูล้วนๆฟักแฟง เปื่อยหรือยังเอ่ย ซดน้ำร้อนๆกับข้าวสุกใหม่ๆ อร่อยถูกใจแล้วค่ะฝรั่งบ้านนี้ ง่ายๆสบายสไตล์เมียบริการ ตักข้าวเสร็จพร้อมเสิร์ฟฝรั่งพี่น้องค่ะนี่เลย แกงจืดชามโตกับข้าวถ้วยกะเหล่าหนึ่ง <laughs> ไข่เหลือจากลูก แค่นี้ก็แซ่บแล้วฝรั่ง พร้อมเสิร์ฟป๊าป๊าจ้าไปไหนฝรั่งอ่ะ